อย่าลืมนะครับ <coughs> วัตถุประสงค์ของลุง ไม่ว่าลุงหงอกจะเป็นใครที่ไหน อย่าสนใจตรงนั้น โอเคนะ สิ่งที่อยากจะให้อินกับเสียงลุงนั้นต้องการอยากจะให้หลายคนหลายท่าน ได้หลับให้สบายสบาย ให้หลับลึกๆเพราะลุงจะรู้ว่า ผลที่ได้จากการหลับแบบธรรมชาติธรรมชาติและให้ลึกๆเนี่ย มันมีผลอะไรกับร่างกาย มันมีผลอะไรกับตัวความคิดหรือว่าใจ มีผลอะไรกับคำว่าจิต มีผลอะไร กับสติปัญญา มีผลอะไรกับการรับรู้เรียนรู้ มีผลอะไรการตอบสนองสิ่งเร้าผ่านหูผ่านตาผ่านจมูกผ่านลิ้นและผ่านกายสัมผัส มันมีผลทั้งสิ้นครับท่าน เสียงนี่นะ มันดื่มด่ำมันจี้ลึกเข้าไปยังศูนย์กลางของเซลล์ทุกๆเซลล์ เซลล์ในเซลล์ในเนื้อเยื่อท่านนะครับ มันจะเข้าไปยังไง เดี๋ยวลุงจะอธิบายเป็นกรอบอ้างอิงให้ฟังนะครับมันเป็นองค์ความรู้ใหม่ ไม่มีในตลาดสดตลาดแห้งที่เคยร่ำเรียนเขียนอ่านมาแน่นอน เป็นของใหม่เอี่ยมครับมันไปถึง ดี เอ็น เอ ได้ยังไงเสียงลุงเนี่ย มันไปถึง อาร์ เอ็น เอ ได้ไงอ่ะเออ มันไปถึงระดับเลยนะ จีเนติกอ่ายีนยีน มันไปถึงกรดอะมิโนได้ไงวะ เออมันไปถึงควาร์กได้ไงวะ ไปถึง up quark down quark ได้ไงวะ แล้วไปถึง anti up quark anti down quark ได้ไงวะ ที่ลุงใช้ภาษามันสุด สุดภาษาฟิสิกส์ไปแล้วนะ แล้วสุดภาษา ชีวะไปแล้วนะเนี่ย ชีวะชีวศึกษาต่อภาษาลุงพูดจบเมื่อกี้นี้ไม่ได้หรอก ไปต่อไม่ได้ เห็นไหมครับ นี่คือความมหัศจรรย์พันลึก ที่ได้มาจากสิ่งที่ลุงเงาะเก่งทำไมมันถึงได้ฟังเพลินจังเนี่ย ทำไมถึงได้นุ่มนวลจังเนี่ยเออ ทำไมมันถึงวิจิตรจังเนี่ยเออ รู้ไหม ลุงกำลังจะขุดขุดอะไร ขุดที่ ภาษาในตลาดสด ตลาดแห้งเขาพูดว่า จิตใต้สำนึก เนี่ยพลังงานตรงนั้นมันจะขุดเลยเหรอ หรือจิตใต้สำนึกของทุกคนทุกท่านออกมา เกินความเชื่อครับท่าน ขุด ตัวที่เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึก หรือตัวที่เขาเรียกกันว่า subconscious นั่นแหละครับ ตรงนี้มันจะไปขุดมันจะรื้อให้ครับท่าน สุดท้ายมันจะโปร่งโล่งเบาสบายเนื้อสบายตัว รับให้ได้ครับ สิ่งนี้ลุงกำลังจะบอกว่ามันไม่สามารถรินใส่แก้ว แล้วก็จับกรอกปากเหมือนคนกำลังพะงาบพะงาบอยู่ในเตียงอ่ะ มันทำแบบนั้นไม่ได้ครับท่าน เพราะฉะนั้น ผู้ตั้งรับเนี่ยสำคัญที่สุด ท่านอยู่หน้าจอเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด สำหรับงานของลุงนะครับ และเชื่อว่าผู้อยู่หน้าจอเป็นบุคคลที่ได้รับ จากผลงานของลุง มากที่สุด โอเคไหม เชิญต่อครับ เอาความ รู้สึกไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลง ไหลลง ไหลลง ทะเล ไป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  สิ่งที่ไม่ดี ภายใต้ภายใน ความรู้สึก ของแต่ละท่าน ย้ำ สิ่งที่มันไม่ดี ซึ่งอยู่ภายใน หรืออยู่ภายใต้ ความรู้สึก และความนึกคิดของแต่ละท่าน ไปให้หมด ตามเสียงของลุง ไปให้หมดมันแปลว่าฟังให้จบ จนสุดเสียงนะครับแล้วมันจะไหลมันไปเองนะเชนะเช